สวัสดีค่ะโจเอสะดวกแบบนี้เช็คอินความอร่อยที่ร้านอาหารใต้ ที่เราชื่นชอบอยู่ที่ถนนกัลปพฤกษ์ เราอยู่ที่ร้าน
ครัวฉัน
ครัวฉัน ฉัน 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 ฉันเลยฉัน เมนูแรก เขาเรียกอะไรนะคั่ว
คั่วดูกหมู
ดูกหมู
แต่ปกติมันจะขลุกขลิกหน่อยแต่วันนี้มันน่าจะเป็นแบบออกน้ำน้ำหน่อย
คั่วดูกหมู เขาเปลี่ยนจานใหม่นะเปลี่ยนจานข้าวเนี่ย นี่คือจานข้าวโอเค ใช้ซูมเอาแล้วกัน หรือว่ายังไงก็แล้วแต่ คั่วดูกหมูร้านครัวฉัน อร่อยเหมือนเดิม น้ำแกงมีความ เข้มข้น ต่อไป ก็ กินเผ็ดแล้วมากินจืด อันนี้คือไก่ตุ๋นมะนาวดอง
โอ้โห
ความ ผนังออกหน่อย เกรงใจหมอ ลอกหนังออกหน่อยนึง แล้วก็ซดน้ำ
ฟัก
เป็นต้มฟักมะนาวดอง น้ำซุปอร่อยชื่นใจ ขอกินไก่นิดนึง ไก่ตุ๋นมะนาวดอง อร่อย เป็นทอดมัน แผ่น โอเค
ปึ๊บ อ้าว
ทอดมันนะเป็นทอดมันแบบบ้านๆนะ อร่อย เอาไป
น้ำชุบ
มีผัวเป็นคนใต้ แต่ตัวเองเป็นคนกรุงเทพ อะไรนะ
มะระขี้นก
ไม่รักที่นก น้ำพริก
เขาเรียกน้ำชุบไป
พริกฟรี คนมีอายุ กินของขมกินของขม มะระขี้นกมันขมกว่ามะระที่ มันกินจ้องจืดนะขมมาก ต่อไปเป็นไฮไลท์ แกงส้ม ยอดมะพร้าวเป็นแกงส้มปลากระพง
อืม
ให้ดูเนื้อปลา เราอยู่ในยุคที่มีปลากระพงกินแล้วราคาไม่ค่อยแพงแล้วนะ หากินได้ง่าย มีความแกงส้ม ฮะ
ทอดมันกินแล้วเหรอ
กินแล้ว
เอาโอเค
แบบนี้ คุณกำลังรับชมจุ๋มเอ๋สะดวกแบบนี้ได้กินความอร่อยที่ร้านครัวฉันท์ ตรงถนนกัลปพฤกษ์ร้านนี้เรามากินบ่อยเพราะว่า อร่อย มาก